ไปดูทางด้านกรมชลประทานกันบ้างค่ะทางด้านรองอธิบดีกรมชลประทานนะคะคุณทวีศักดิ์ธนเดโชพลในฐานะโฆษกกรมชลประทานค่ะได้พูดถึงสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเช้าวันนี้ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาที่สถานี ซี สอง อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นะคะมีปริมาณน้ำไหลผ่าน เก้าร้อยเก้าสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งนะคะ หกจุดศูนย์เจ็ด เมตรนะคะควบคุมการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาที่สถานี สี่สิบสาม อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทนะคะในอัตรา เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ดูแล้วเนี่ยยังไม่มีการกระทบต่อพื้นที่ด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะคาดการณ์ว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมก็จะมีปริมาณน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านที่สถานี ซี สอง อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ปริมาณน้ำจากแม่น้ำสแกกรังที่ไหลผ่านสถานี ซี ที สิบเก้า นะคะซึ่งไหลมารวมกันลงสู่บริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทในเกณฑ์ประมาณในเกณฑ์ประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ สถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็เลยมีความจำเป็นนะคะที่จะต้องระบายน้ำผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราระหว่าง แปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะก็จะส่งผลให้พื้นที่ริมน้ำด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยานั้นมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันนะคะบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำ ขออภัยค่ะบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำนะคะบริเวณคลองโผงเพงจังหวัดอ่างทองนะคะคลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ตำบลหัวเวียงนะคะอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่านะตำบลท่าดินแดงตำบลอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะหรือว่าแม่น้ำน้อยนะคะ
ครับ
โดยจะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชุมชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำค่ะและถ้าเกิดว่ามีแนวโน้มว่าปริมาณน้ำเหนือจะเพิ่มขึ้นนะคะจนส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยามากกว่า หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยก็จะมีการแจ้งให้ทราบอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนทางกรมชลประทานนั้นจะมีการบริหารจัดการน้ำและควบคุมปริมาณการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาให้อยู่ในเกณฑ์อย่างเต็มศักยภาพค่ะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำนะคะกรมชลประทานได้แจ้งเตือนไปยัง
ครับ
สิบเอ็ด จังหวัดในลุ่มน้ำเจ้าพระยานะคะที่จังหวัดอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีลพบุรีปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการกรุงเทพกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะว่าให้ติดตามเฝ้าระวังด้วยนะคะสถานการณ์น้ำในระยะนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ